สวัสดีครับ Runner Journey อยู่กับโค้ชฮอนดะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็พาเข้ามาชมรองเท้านะครับในคลังของผม นะครับรองเท้าที่ผมใส่อยู่เป็นประจำนะครับใส่อยู่เป็นประจำต้องขอบอกกันว่ารองเท้าแต่ละคู่เนี่ยมันมี character แตกต่างกันเพราะฉะนั้นจริงๆผมจะค่อนข้างที่จะใส่ครบเกือบทุกคู่
ผมถามคำถามที่ต้องถามทุกคน
ครับ
ว่าโค้ชฮอนดะมีรองเท้ากี่คู่ครับ
สมัยก่อนมีเยอะครับแต่ว่าแจกไปหมดแล้วนะครับก็
อ๋อ
มีเกือบทุกแบรนด์นะครับเป็นคนชอบลองแต่พอเราลองมาถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้ว่าเราโอเคกับตรงไหนแล้วก็เรา character เราเหมาะสมกับรองเท้าคู่ไหนหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วครับไม่ค่อยได้ซื้อละ
โอเคถ้างั้นเราขอมาที่รองเท้าคู่โปรดของโค้ชฮอนดะครับ
คู่โปรดที่ใส่บ่อยๆนะปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นคู่นี้ครับ Endorphin Pro
อืม
นะครับ Endorphin Pro เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเป็นรองเท้าที่ต้องขอบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยครับผมชอบใส่รองเท้าแบรนด์นี้คู่นี้แต่ว่าด้วย มันดีดเด้งจริงอะแต่ว่าผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างสังเกตตรงนี้ครับเนี่ยครับ
ครับ โอ้โหมัน
ใช่ไหมล่ะมันบีบเท้า
เขาเรียกว่าตรงนี้มัน
มันเว้ามาก
ต่างกันหน่อย
มันต่างกันเยอะเลยแล้วมันก็เลยทำให้แบบว่าเวลาวางเท้าเนี่ยมันล้มเข้าข้างใน
เยอะเลย
แล้วคนที่เท้าแบนเท้าล้มเนี่ยจะมีปัญหามากกับรองเท้าที่มัน
อืม
หน้าเท้ามันแคบ
ครับ
แต่คู่นี้นะครับมีคาร์บอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าความกว้างของหน้าเท้าเนี่ยมันทำให้เราสามารถลงได้เต็มเท้ามากกว่า เวลาวิ่งก็เลยไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยเจ็บหลักๆสำหรับการเลือกรองเท้าผมคือใส่แล้วไม่ต้องไม่เจ็บ
ครับ
ต่อให้แพงขนาดไหนต่อให้ดังขนาดไหนถ้าใส่แล้วเจ็บผมจะไม่ใส่ นะครับ
ครับ
เริ่มต้นก่อนเลยก็คือเป็นคู่นี้ที่คู่โปรดนะครับแต่ก่อนที่จะเข้ามาส่วนของแบรนด์นี้นะครับ ที่ทำให้ผมติดใจแบรนด์นี้ก็คือรองเท้าคู่นี้นะครับตัวคู่นี้เรียกว่าFreedom 3นะครับ ซึ่งเขาใช้โฟม Power Run PB โฟมใหม่ของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นรองเท้าที่ support ดีมากๆแล้วก็น้ำหนักเบามากๆมันก็เลยทั้ง support แล้วก็ทำความเร็วได้ดี พอเจอคู่นี้ไปเนี่ยครับครับผม
อืม ขออนุญาตฮะ ความหนา
ครับ
ก็ feeling ประมาณไหนฮะเนี่ย
feeling ประมาณ Zoom Fly
อื ม
Zoom Fly แต่ว่าพื้นเนี่ยเขาทนกว่าเยอะเลยครับ Zoom Fly เวลาวิ่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมันจะค่อนข้างไม่มั่นคงอ่ะเพราะว่า ตรงนี้มันแคบนะครับเหมือนแบรนด์เจ้าตลาดที่บอกไปแล้วตรงนี้มันแคบแต่ตรงนี้มันกว้างแล้วมันวางเท้าได้ดีแล้วตรงนี้นะครับไอ้ตรงผ้าตรงนี้ครับ มันกระชับ
ครับ
มันกระชับสังเกตดูยกตัวอย่างตรงนี้ ผ้ามันอาจจะระบายน้ำจริงแต่มันไม่กระชับนะมันไม่กระชับอันนี้มันจะกระชับมันจะรู้สึกเหมือนว่า
อืม
รองเท้า รองเท้ามันเป็นส่วนหนึ่งกับขาของเรา อ่ะฮะผมก็เลย
เหมือนถุงเท้าเลยใช่ไหม
ใช่ผมก็เลยค่อนข้างจะชอบคู่นี้เป็นพิเศษ
อันนี้ชื่อว่า
Endorphin นะครับEndorphin Freedom 3 Freedom 3 ครับ
ครับผม นั่นคือที่มาของ
ของติดใจแบรนด์นี้
ติดใจแล้วก็มา love Pro
ใช่ แต่ก่อนที่จะ love Pro นะครับ ก็ จะชอบ แบรนด์นี้ แบรนด์นี้เนี่ยก็คือ จากใช้แบรนด์นี้มาแล้วระวังเท้าได้ไม่ดี แบบว่าวาสนาเราไม่ถึงที่จะใส่รองเท้าที่มันหน้าแคบนะครับ ก็เลยมาหน้ากว้างๆไปเลย นะครับ ก็เลยมาแบรนด์นี้นะครับ
อืม
ก็คือ Hoka ผมเริ่มต้นมาจากตัวนี้ครับ Clifton 6 Clifton 6นี่เป็นรองเท้า support แบบ support มโหฬารนะครับ วิ่งเนี่ยเหมือนแบบเราอยู่บนปุยเมฆนะครับ วิ่งเหมือนวิ่งอยู่บนทรายมัน support ดีมากก็เอาไว้ Recovery นะครับแต่ว่าด้วยน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะอะฮะมันอาจจะแบบว่าใส่วิ่งวิ่งเร็วๆอาจจะไม่เหมาะ แต่ว่ามันเหมาะกับการที่แบบว่าเราวิ่ง ชิลๆนานๆ ก็จะช่วย Recovery
ครับ
พอมาตรงนี้เสร็จก็เลยจะมาเป็นตัวนี้ก็คือเราว่ามันดีแล้วล่ะ เราก็อยากจะได้ตัวท็อปของมันก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว Carbon X นะครับตัว SP นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวเก่าก็คือว่าตัวนี้มันจะเป็นชิ้นเดียวกันเหมือนเราใส่ถุงเท้าได้เลย
ลิ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ลิ้นลิ้น แต่ว่าพอมาใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับท่าวิ่งของเรา เพราะเราเป็นคนวิ่งค่อนข้างกระแทกพื้น Carbon X เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าด้วย Meta Rocker ของเขาเนี่ยมันต้องวิ่งแบบลักษณะนี้ครับไหลไปเรื่อย พอเราวิ่งกระแทกมันก็เลยเจ็บ พอมันเจ็บเพราะมันแข็งมันค่อนข้างแข็งนะครับ
อืม
อันนี้ค่อนข้างแข็ง
ครับ
ก็เลยอาจจะไม่เหมาะ ไม่เหมาะไม่เหมาะเท่าไหร่ แล้วคู่นี้ก็คือUltra Ultra นี่เป็นรองเท้า zero drop ก็คือส้นกับข้างหน้าเนี่ยมันจะเท่ากัน เวลาที่เราวิ่งนะครับ ด้วยรองเท้าที่มันสูงกว่าเนี่ยนะครับ drop มันเยอะๆเนี่ยมันจะเหมือนเราวิ่งเขย่งเท้าตลอดเวลา ภาระของเรามันจะไปอยู่ที่เอ็นร้อยหวายเอ็นร้อยหวายจะตึงแล้วก็อักเสบ เพราะนั้นถ้าเรา วิ่งด้วย ลักษณะแบบหน้าเท้าเนี่ยมันแฟตเนี่ยมันจะทำให้เป็นการ recovery เอ็นร้อยหวายให้มันแบบให้มันคลายตัว อันนี้สำหรับเริ่มต้นก่อนนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราสักระดับหนึ่งเนี่ยขาเราแข็งแล้วนะครับ ขาเราเริ่มแข็งแล้ว เราจะมาตัวนี้แหละ ตัวนี้ไม่มี support เลยนะครับ Vibram Five Finger ก็คือว่าเป็น zero โคตร zero drop เลยก็คือว่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่แบบว่าไม่มี support อะไรเลยนะครับ เป็น natural ก็คือว่าเหมือนแบบเราวิ่งเท้าเปล่านะครับ ตัวนี้เข้าไว้ recovery ผมจะไม่ค่อยใช้รองเท้าคู่นี้ใส่วิ่งเท่าไหร่นะครับ จะเป็นเดินมากกว่าคลายกล้ามเนื้อฝ่าเท้า คลายกล้ามเนื้อฝ่าเท้านะครับ
อืม
แต่เริ่มต้นจริงๆสำหรับการมาวิ่งของผมเนี่ย ผมใช้รองเท้าแบรนด์นี้ครับ ASICS นะ ASICS รุ่นแรกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น GT 2000 ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ 350 กรัม มันค่อนข้างหนัก
โอ้
ค่อนข้างหนัก แล้วก็พอมาแบรนด์นี้เขาบอกว่าคู่นี้มันเทพที่สุด มันเจ๋งมาก
อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้รุ่น
ครับ Tartar 6 ครับ
อาร์เตอร์
ครับ Tartar 6 นะครับ เขาบอกว่า
โอ้ยเบานะเนี่ย
ใช่เบาเบามาก ก็เลยมาได้คู่นี้นะครับ ที่เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยมันเป็นตัวชูโรงเลย Sky Sensor Japan นะครับ แต่ตัวนี้มันจะหนักกว่าคู่ของ Tartar พอสมควร ผมใส่แล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่ชอบนะ เพราะมันยังแข็งๆอยู่ นะครับแต่จริงๆแล้วชอบ Tartar 6 มากกว่า แต่ว่า
Sky Dancer จะดิบ
จะดิบๆใช่
อันนี้ดิบแต่ว่ามันยังนุ่มอยู่เนาะ
ดิบแต่นุ่มกว่าครับใช่แล้วก็เบากว่าใช่
อันนี้มันจะเบาด้วย เนาะ
แล้วพื้นเนี่ยจะเกาะถนนมากนะครับ ดูที่พื้นนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นตัวที่บอกเอาไว้ตะกุยแล้วเพิ่มรอบขาได้ดีมากครับ
ตะกุย
ก็จะชอบมากๆช่วงแรกๆนะฮะนะครับ
อืม โอเค
ครับ อันนี้ก็คือรองเท้าที่ผมใส่อยู่เป็นประจำครับ ใส่อยู่เป็นประจำ จริงๆมีคู่นี้เหมือนที่พี่มีด้วยครับ แต่ว่ามันค่อนข้างบางไปหน่อย
อืม
ครับ
คู่นี้ชอบมัน
ครับ ครับ
วิ่งลู่ได้ดี
ใช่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  คู่นี้ character จะคล้ายๆคู่นี้นะครับ
อ่าฮะ
character เดียวกัน
แปลว่าโค้ชฮอนดะคือเท้า2E เหรอฮะ
เท้ากึ่งกึ่ง 2E ครับ เท้ากึ่งกึ่ง
อืม
2E ถ้าเกิดสมมติว่าใส่รองเท้าที่มันแบบ ถ้าเป็นแบรนด์เจ้าตลาดจะรู้สึกว่ามันอึดอัด มันอึดอัด แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นมาพวกนี้หน่อยก็จะรู้สึกว่ามันสบายเท้ามากขึ้น แต่ผมอยากจะบอกว่ารองเท้าที่มันหน้ากว้างมากๆ มันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าคือหนึ่งเนี่ยมันไม่กระชับ เอาไว้ใส่แบบว่าวิ่งสบายๆ แต่ไอ้พวกเนี้ยกระชับด้วย แล้วก็หน้าเท้ากว้างด้วย ก็จะใส่สบายแล้วก็ทำความเร็วได้ดี นะครับ
โอเค